ยิ้มแย้มทานอะไรคะ
ค่ะ
วันนี้เราทานอะไร
พิซซ่ารูปหัวใจพิซซ่ารูปหัวใจ
วันนี้ทานมื้อเย็นนะคะ พิซซ่ากับผักโขมอบชีส เดี๋ยวเตรียมตัวไปเป่าเค้กต้องทานข้าวให้อิ่มก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ เป็นอะไรฮาวาเอียน มีอะไรด้วยอ่ะ
แฮม
แฮม
อยากกินนี้
หนูยิ้มจะกินอะไรคะ
กินนี้
ผักโขมอบชีสเหรอคะ
เดี๋ยวในนี้วางตรงนี้นะแม่ โอ้ยเหนียว
เดี๋ยวรอหนูยิ้มเสร็จกันค่ะลูก กัดลูก กัดค่ะ อู้ อู้ หนูแย้มใช้ส้อมค่ะลูก แย้มใช้ส้อม แม่จับให้
แม่มันตื่นมันยืด ไม่เอาค่ะ แม่ไม่หนู ไม่เอาผัก
แม่ช่วย อย่ามาส้อมจิ้มไป เอาส้อมจิ้มไปค่ะ
มะเขือเทศหมดแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค
แม่น้ำมะเขือเทศหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่ขอนาน
อร่อยไหมคะ พี่ๆทานข้าวหรือยัง ถามพี่ๆสิ
ทานข้าวหรือยัง ได้เหรอ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศโมเดล ทำไมถือไม่เจอ
มันทำไม โอ้โอ้โอ้ ขอโทษเดี๋ยวแม่เอานั่นมาปิดให้
หนูยิ้มต้องใช้ส้อมนี้
ใช้ส้อมนี้ก็ได้ค่ะ นี่เป็นส้อมอันเล็ก มันจะยากนิดนึง ของหนูแย้มนี่ค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มทีละนิดนะคะ
หนูยิ้มเยอะเกินไป
ยิ้ม ถาดข้าว
ทำไมมันตัดไม่ได้
เดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ